สวัสดีค่ะ เรามาถักที่คั่นหนังสือลายผีเสื้อกันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ คล้องไหมเป็นวงกลม ให้ปลายไหมเส้นที่สั้นอยู่ด้านล่าง แล้วก็ถักล็อกห่วง1ครั้งนะคะ จะเริ่มถักที่ปีกผีเสื้อก่อนนะคะ ถักโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 จากนั้นก็ถักพอ3คอไป2หลักนะคะ พันหัวเข็ม3ครั้งค่ะ 1 2 3 จากนั้นแทงเข็มลงไปในช่องห่วงนี้ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดทีละ2ห่วงนะคะ ปลดมาทีละ2ห่วงจนเหลือ1ห่วงค่ะ ได้1หลักแล้วนะคะ ถักพอ3คออีก1หลักค่ะ พันหัวเข็ม3ครั้ง แทงเข็มลงไปในช่องห่วง ควักไหมขึ้นมา แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านทีละ2ห่วงนะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านทีละ2ห่วงจนเหลือ1ห่วงค่ะ ได้พอ3คอครบ2หลักแล้วนะคะ หลักถัดไปถักพอ2คอไป2หลักค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงเข็มลงไปในช่องห่วง ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดทีละ2ห่วงเหมือนเดิมค่ะ ปลดมาทีละ2จนเหลือ1ห่วงนะคะ ได้พอ2คอ1ครั้ง ครั้งที่2ถักพอ2คอได้พอ2คอครบ2หลักแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นปีกผีเสื้อด้านบนนะคะ ต่อไปปิดปีกผีเสื้อด้านบนค่ะ โซ่3 1 2 3 พอได้โซ่3แล้วนะคะ ก็ถักลงตรงช่องห่วงนี้เลยค่ะ ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ แทงเข็มลงไปควักไหมขึ้นมา แล้วก็ถักรอหอหรือเกี่ยวไหมลอดห่วงมาเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นปีกใหญ่ด้านบนนะคะ ขยับปีกผีเสื้อให้ชิดกันนะคะ โดยดึงปลายไหมเส้นที่สั้นนี้ค่ะ ต่อไปเราจะถักปีกผีเสื้อด้านเล็กนะคะ ปีกผีเสื้อด้านเล็กเริ่มที่โซ่3ค่ะ โซ่3นะคะ 1 2 3พอได้โซ่3แล้วก็ถัก พอ2คอไป2หลักค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงเข็มลงไปควักไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดทีละ2ห่วงจนเหลือ1ห่วงนะคะ พอ2คออีก1ครั้งค่ะ พอถักพอ2คอครบ2หลักแล้วนะคะแล้วก็มาปิด ปีกผีเสื้อด้านเล็กค่ะโดยขึ้นโซ่3 1 2 3ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะแล้วก็ถัก ลงตรงนี้เลยค่ะแทงเข็มลงไปควักไหมขึ้นมาแล้วก็ทำการรอหอนะคะ ได้ปีกผีเสื้อด้านเล็กแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้ดึงปลายไหมเส้นที่สั้นค่ะ เพื่อขยับชิ้นงานให้ชิดกันนะคะขยับปีกผีเสื้อให้เข้ามาชิดกันค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นปีกของผีเสื้อด้านแรกนะคะปีกบนแล้วก็ปีกล่างค่ะปีกด้านที่2ถักต่อตรงนี้มาเลยนะคะ ก็คือ ถัก ทีละหลักแบบนี้ย้อนกลับมาจนถึงตรงนี้นะคะ ก็คือโซ่3พอ2คอ2หลักแล้วก็ปิด ปีกเล็กที่โซ่3แล้วก็เริ่มที่โซ่3พอ2คอ2หลักพอ3คอ2หลักก็ปิดจบที่โซ่5นะคะ เราก็มาถักต่อนะคะ เริ่มปีกเล็กที่โซ่3ค่ะ1 2 3จากนั้นพอ2คอไป2หลักค่ะพันหัวเข็ม2ครั้ง ถักพอ2คอครั้งที่1พอ2คออีก1ครั้งค่ะ ได้พอ2คอ2หลักแล้วก็ปิดปีกผีเสื้อด้านเล็กที่โซ่3ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะแทงเข็มลงไปในช่องห่วง ควักไหมขึ้นมาแล้วก็ทำการรอหอค่ะ พอได้ปีกเล็กก็มาถักปีกใหญ่นะคะ โดยถักแบบนี้ย้อนกลับมาค่ะ เริ่มที่โซ่3 1 2 3แล้วก็ถักพอ2คอไป2หลักค่ะ พอ2คอหลักที่1พอ2คออีก1ครั้งค่ะ ได้พอ2คอ2หลักแล้วนะคะ หลักถัดไปถักพอ3คอไป2หลักค่ะ พันหัวเข็ม3ครั้ง ได้พอ3คอหลักที่1ถักพอ3คออีก1ครั้ง พอได้พอ3คอครบ2หลักแล้วนะคะ ก็ปิด ปีกใหญ่ที่โซ่5พอได้โซ่5ก็ถักลอหอลงในช่องห่วงนี้นะคะ แทงเข็มลงไปควักไหมขึ้นมา แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านอีก1ห่วงมานะคะ ก็ได้ปีกผีเสื้อทั้ง2ด้านแล้วนะคะ ชิ้นงานก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปขยับปีกผีเสื้อให้ชิดกันนะคะ โดยดึงปลายไหมเส้นที่สั้นนี้ค่ะ ชิ้นงานก็จะขยับชิดกันได้แบบนี้นะคะ เป็นปีกผีเสื้อชัดเจนค่ะ ต่อไปเราจะมาถักสายด้านบนนะคะ ถักโซ่ ไปทั้งหมด 22 โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 ถักโซ่แบบนี้ไปให้ครบ 22 โซ่ค่ะ ถักต่อเลยค่ะ พอถักครบ 22 โซ่แล้วนะคะ แล้วก็ มาเชื่อม ให้เป็นห่วงนะคะ เชื่อมลงมาด้านนี้ค่ะ หันด้านหน้าออกมานะคะ แล้วก็ถักเชื่อมตรงโซ่หลักแรกนี้ค่ะ ถักเชื่อมตรงโซ่หลักแรกนะคะ พอได้แล้วก็ถักล็อก1ครั้งค่ะ ถักล็อกชิ้นงาน1ครั้ง ก็จะได้ห่วงด้านบนแบบนี้นะคะ ปลายไหมด้านหลัง ใช้กรรไกรตัดได้เลยค่ะ ไหม2เส้นนี้ผูกติดเข้าด้วยกันได้เลยนะคะ ผูกเข้า2รอบให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ใช้เข็มเย็บไหมเก็บซ่อนปลายไหมทั้ง2เส้นได้เลยค่ะ เก็บซ่อนไปส่วนด้านหลังของปีกนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดเก็บให้เรียบร้อย พอได้ปีกผีเสื้อแล้วก็สายด้านบนแล้วนะคะ แล้วก็จะมาถักตัวผีเสื้อค่ะ ใช้ไหมสีน้ำตาลหรือสีอื่นก็ได้นะคะ เตรียมถักโซ่ค่ะ เหลือปลายไหมไว้ยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นหนวดผีเสื้อค่ะ ก็ถักโซ่ ไป8โซ่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 พอครบ8โซ่แล้วนะคะ เราก็ถัก โซ่ไปอีก1ครั้งค่ะ แล้วก็ดึงปลายไหมขึ้นมา เหลือปลายยาวหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดได้เลย นำโซ่ที่เราถัก มาผูกติดตรงกลางระหว่างปีกผีเสื้อนะคะ นำมาวางไว้ตรงส่วนกลางของผีเสื้อค่ะ แล้วก็ช้อนไปด้านหลัง ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ผูกติดนะคะ ผูกประมาณ2รอบได้นะคะ ก็จะดูคล้ายลำตัวและหนวดของผีเสื้อนะคะ หนวดผีเสื้อเราสามารถตกแต่งได้ค่ะ ใครอยากได้ยาวก็ตัดยาวนะคะ เราก็จะตัดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ได้หนวดผีเสื้อแล้วนะคะ ต่อไปจะมาทำพู่สำหรับห้อยตัวผีเสื้อนะคะ ใช้ไหม6เส้นค่ะ ตัดความยาวประมาณ10นิ้วนะคะ นำไหมอีก1เส้น มาผูกตรงกลางนะคะ กะ ให้ได้กึ่งกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ผูก ประมาณ2รอบนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ นำไหมอีก1เส้นค่ะ มาพันรอบ ด้านบนตรงนี้นะคะ พันประมาณ 4-5 รอบค่ะ แล้วก็ผูก แล้วก็เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เก็บซ่อนไว้ด้านในแบบนี้ค่ะ พอได้แล้ว เราก็มาตัด ตรงส่วนปลายให้เท่ากันค่ะ ตัดตกแต่งปลายไหมให้เท่ากันนะคะ พอตกแต่งพู่เสร็จก็นำลูกปัดมาร้อยใส่ได้เลยนะคะ ลูกปัด สามารถใช้แบบอื่นก็ได้นะคะ จะเป็นแบบมุกก็สวยค่ะ ร้อยลูกปัดลงมาให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปผูกติดกับตัวผีเสื้อค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ใช้เข็มเย็บไหมก็ได้ค่ะ พลิกปีกผีเสื้อด้านหลังขึ้นนะคะ แล้วก็ร้อยไหมให้ได้ไขว้กันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ผูกปลายไหม ผูกประมาณ2รอบนะคะ ชิ้นงานจะได้แน่นค่ะ พอผูกล็อกชิ้นงานเสร็จก็ใช้เข็มเย็บไหม เย็บซ่อนปลายให้เรียบร้อยนะคะ เก็บซ่อนเข้ามาแบบนี้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดเก็บให้เรียบร้อยอีกทีนึง ได้แล้วนะคะ ที่คั่นหนังสือลายผีเสื้อ เรามาดูชิ้นงานค่ะ ชิ้นงานจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกถัก สีที่ชอบได้เลยค่ะ หรือสามารถถัก ที่คั่นเป็นลายดอกไม้ก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ